โสดไม่โสดอะ ตอบได้ สถานะไหน ก็ตอบได้ แล้วทำไมไม่ลงสถานะ เอช ไอ วี อะ
ก็ไม่ได้ตรวจมานานแล้วอะ
<sighs> การมีเซ็กกับคนที่ไม่รู้สถานะ หรือว่าไม่เคยตรวจเลือดเนี่ย มันก็เหมือนกับเราซื้อหวย มันเสี่ยง ซึ่งไม่รู้มันจะถูกหรือเปล่า
แล้วมึงถูกทุกงวดปะ
ถูกกินไง นี่เลย เอช ไอ วี Self Test ง่ายมาก ใช้น้ำลายหรือว่าใช้เลือดจากปลายนิ้วเรา หรือถ้าไม่สะดวกก็ไปโรงพยาบาล คลินิกนิรนามหรือว่าโรงพยาบาลต่างจังหวัด เขาตรวจฟรีปีละสองครั้ง เพราะฉะนั้นเอาไป เชิญครับ ไปตรวจเลยครับ ผลเป็นลบก็เลือกป้องกันเชื้อ เอช ไอ วี ซิฟิลิส หูหนอนไก่ แล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ แต่ถ้าผลเป็นบวก รู้เร็ว รักษาเร็ว รักษาจนไม่พบเชื้อ ก็เท่ากับไม่แพร่
อ่ะได้ผลมาละใส่เลยไหม
จ้าคุณมาฮะ มีผลสักที